สวัสดีตอนสายๆนะคะ วันนี้ มาพบกับเราช่องพลาย บุญชูนะคะ วันนี้เด็กๆเดือแก๊งมาเรียนสิบสามเชือกนะคะ วันนี้ ชู อากาศช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนนะคะ อืมเลิศ แอบร้ายนะเลิศน่ะ เลิศเขาแอบร้ายนะคะนี่ วันนี้มีสิบสามเชือกก็จะมีบุญชูนะคะ น้องบุญชูแล้วก็เลิศรัก อันนี้ก็จะเป็นแม่แป้งนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่ควานชูน้อย สวัสดีค่ะคุณแม่ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นมิ่งนะคะ แล้วก็แม่หางดีแล้วก็พี่เดือนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมในตอนนี้นะคะ วันนี้เป็นวันของเด็กนะคะ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ส่วนข้างในก็จะเป็นแม่โมเมนะคะ วันนี้แม่โมเมคลองเลยค่ะ คลองข้างในคนเดียว และต่อมาก็จะเป็นพี่ปีนะคะนี่ พี่ปีอยู่ข้างนอกมันนี่เด็กๆอยู่ข้างนอกคอกหมดเลยค่ะ เนี่ยดาวอ้วนค่ะ วันนี้ดาวอ้วนออกมาข้างนอก ต่อมาก็จะเป็นพี่บุญโชคนะคะ พี่ฟ้า วันนี้แก้วตาไม่ได้มานะคะ แก้วตาไม่มาเลยค่ะ วันนี้แก้วตามาค่ะคุณพ่อแม่มีธุระ สีจันก็ไม่ได้มานะคะ สีจัน โอ้ยสาวอุ้มเนาะ ส่วนใต้ร่มไม้นี่ก็จะเป็นหนุ่มเลิฟนะคะ กับสาวอุ้ม ทำงานก่อนนะชูค่ะ ทำงานยังมีความสุขนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ช่องทางปีใหม่ Channel นะคะ
เพราะว่าทุกคนกำลังยุ่งติดมืออยู่
กำลัง เร่งมืออยู่นะคะเร่งเครื่องอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
ขอบคุณทุกท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ดาวขอกินบ่นี่ดาว เดี๋ยวโอนค่าขนมให้น้องชูสามร้อยคะแนนนะคะ ดาวเหนือ โอ้ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ เดี๋ยวตอนสายๆก็จะร้อนร้อนอบอ้าวนิดนิด ขอบคุณค่ะคุณแม่ วันนี้จะขาดครอบครัวของแก้วตานะคะ แล้วก็ สีจันทร์ค่ะ สีจันทร์ไม่สบายค่ะ โอ้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชูครับขอเสียงหน่อยครับ ชู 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 ครับ บอกฟังเลยค่ะ ไม่ทราบว่าภาพชัดไหมคะ สวัสดีค่ะบุญชูสุดหล่อสวัสดีค่ะ โอ้โห แม่โมย้ายที่เปล่าค่ะ โอ้แม่โมร้อนอาบน้ำก่อนเลยค่ะ เลิศเอ้ยเลิศ เลิศ อืม ร้ายนะเลิศน่ะ ชูอยากอาบน้ำไหมชู เห็นแม่โมอาบน้ำแล้ว มีแต่เด็กดื้อค่ะ เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าควานไม่อยู่ ควานจะต้องช่วยกันทำงานค่ะ เอาน้ำบ่ไหลบ่ลุง อ๋อไหลค่อยๆ แม่โมท้องนะคะ ท้องใหญ่มากเลย สวัสดีครับ บุญชู สวัสดีค่ะ ชูชู ชูสวัสดีก่อนแล้ว ภาพชัดอยู่นะคะ โอค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ขับกันแล้วมั้ง
พี่ครับก่อนแล้ว
ขับกันแล้ว
ครับก่อนแล้ว
เสียงด้วย
เสียงด้วยแล้ว ครับ
เสียง ไม่มีของกิน
ไม่มีของกินก็เลย ไม่ทำตามเลยครับ เด็กชายบุญชู
ครับก่อน ครับก่อน
ชูชูครับ ขอบคุณทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปไกลเลิศไม่ได้เลย เลิศแอบร้ายอ่ะ คุณชูผู้น่ารักขอบคุณครับ ร้อนแล้วอยากกินน้ำแต่ว่าน้ำไม่ไหลเลยค่ะวันนี้ มาจะช่วยกันดันดันช่องบุญชูด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะพี่นวล ขอบพระคุณมากๆค่ะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แนะนำได้นะคะ ยินดีรับคำแนะนำนะคะ มี น้องบุญชูมีหน้าแล้ว พี่ชูสุดหล่อครับ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรน้ำไม่ไหลเลยค่ะ เด็กๆคงจะหิวน้ำกันแล้ว ท่านมาช่วยกันอุดหนุนผลไม้ให้บุญชูกันด้วยค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ โดนแล้ว เข้ามาเจอโค้ดหน้าแล้วนะ อย่า กดข้ามโฆษณากันนะคะ โอ้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามโฆษณาให้จนจบนะคะ เลิศเอ้ย เลิศ มาได้ทำอะไรสักหน่อย อือหือ <laughs> อืม แม่โมโมเข้าคอกวันนี้ ใช่ค่ะ วันนี้เด็กๆออกนอกหมดเลยค่ะ มีแม่โมเข้าคอก คนเดียวค่ะ
เอาไปให้บ้านน้องแก้วตาแน่หกตะกร้า เอาเทใส่ถุงปุ๋ย
ยังไม่ชินยังไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ ก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ ไหลยังไม่เต็มที่ค่ะ วันนี้มีสิบสามเชือกนะคะ วันนี้ วันนี้เด็กๆมาสิบสามเชือกค่ะ
เอฟ ซี อยากเอาไปให้เชือกไหนก็สั่งได้เลยนะคะ เราสามารถเป็นเคอรี่ไปส่ง เลเวอรี่ยังเกาะส่งถึงที่
ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนให้เด็กๆนะคะ ได้อิ่มกันค่ะ อิ่มกันทุกเชือกนะคะ ค่ะ น้องเลิศรักน้อง มองไม่ชัดเลยค่ะ ใจทำเงินมีไหมคะให้ช้าง น้องเลิศรักเข้าใกล้ไม่ได้ค่ะ เด็กดื้อ
ค่ะไปเลยยางพานกล่องอยู่เดี๋ยวจะบอกคุณหาย ไปเลยนะคะ พี่นินสาระน้องอ้นเอาไปแล้วเด้อแบกไปแล้วแบกไปแล้ว
ขอบคุณครับ ชูเสียงใสเลยนะลูก
เอาถุงปุ๋ยมาขึ้นได้ละห้าได้พี่ต้องรอบ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตาม และก็ดูโฆษณาให้จนจบนะคะ
มาไปนานต่อไปเดี๋ยวไปเอาใหม่เองก็ได้ เมื่อเอาใหม่ก็ได้ไปเลยก็ได้
ชูเอ้ย ดูท่ากินนะคะ โอ้ น้องเลิศ น้องเลิศตาของน้องเลิศ เป็นอะไรนะคะพ่อ
ขึ้นขาวๆ
โอ้ ตาของน้องเลิศเป็นขึ้นขาวๆ เป็น
ไม่รู้เขาเรียกเป็นอะไรครับ
มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เป็นอยู่ข้างหนึ่งบ่
มันขึ้นขาวๆทั้งสองข้างครับ
บอก พร้อมเกินสามช่อง อ๋อ ค่ะ ถ้ากินค่ะ ถ้ากินค่ะ <laughs> หลับตากินเลยค่ะชู คลิปยาวแล้วโทรศัพท์ร้อนแล้วค่ะ ก็ต้องขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามกันต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ รักบุญชูน้อยๆ คอยรักนานๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนแล้วลูก
ครับแล้ว
ครับ เสียง เสียงแล้ว
นี่ครับ ครับผม
ครับก่อนแล้ว
เออ